เทคนิคการเลือกรถ ATV สำหรับใช้งานในสวนเกษตร สวัสดีครับ ผมวสันต์เคไลออนพบกันในคลิปนี้นะครับ ผมขอเอาใจเพื่อนๆ และผู้ที่สนใจที่กำลังมองหารถ ATV เอาไปใช้งานในสวนเกษตรครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเลือกรุ่นอะไรดี ประเภทไหนดีใช่ไหมครับ ผมเนี่ยจะมาเป็นผู้ช่วยให้คำแนะนำให้แก่เพื่อนๆ และผู้ที่สนใจกัน รถ ATV เนี่ยนะครับปกติแล้วเนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้ใช้งานแบบออฟโรดหรือว่าเป็นรถที่อยู่ใน farmer อยู่แล้ว แต่ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติของมันนะครับหรือว่าจะเป็นตัวตนของมันเอง เช่น มีเครื่องยนต์ที่มีขนาดซีซีต่างกัน สัดส่วนต่างกัน ความกว้าง ความยาว ความสูงนะครับ น้ำหนักบรรทุกก็แตกต่างกันไป อีกทั้งยังมีปัจจัยเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่ที่ไปใช้งานในภูมิภาคต่างๆ ด้วย เช่น ทางเรียบที่ราบสูง ป่าเขาลำเนาไพรเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงมีความแตกต่างกัน ผมจึงได้จำแนก ATV รุ่นต่างๆเนี่ยให้เหมาะสม และท่านสามารถดูคลิปนี้เพื่อนำไปประกอบการพิจารณาได้ดังนี้ครับ ประเภทที่หนึ่งรถ ATV ขนาดเล็ก ผู้ใช้งานนะครับที่มีสวนเกษตรขนาดเล็กๆ ขนาดย่อมๆเนี่ยพื้นที่จำกัดไม่กว้างมาก ร่องสวนมีการปลูกพืชผลทางการเกษตรนะครับและมีพื้นที่ราบเนี่ยเป็นส่วนใหญ่อาจจะมีเนินชันบ้างเล็กน้อย หรือมีการขับรถออกไปตรวจแปลงเกษตรเป็นระยะระยะเพื่อดูผลผลิตประจำวันบรรทุกปุ๋ย บรรทุกน้ำยาฆ่าแมลงยากำจัดศัตรูพืชเนี่ยนะครับและรวมถึงการใช้บรรทุกของส่วนตัวเนี่ยนะครับไปด้วยรวมแล้วประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัมเนี่ยอันนี้ผมขอแนะนำเลยนะครับว่าต้องใช้รถ ATV ที่ไม่เกินคลาส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี และถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับของเพื่อนๆเกษตรกรด้วยจุดเด่นของมันเหรอครับรถขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เนี่ยมีการออกแบบมิติของรถเนี่ยให้กระทัดรัดวงเลี้ยวแคบเดินหน้าถอยหลังกับรถเนี่ยในหัวมุมร่องสวนได้เลยนะครับและสำหรับคนตัวใหญ่ๆเนี่ยนะครับได้สบายๆเลยไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงสูงสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าหรือว่าน้ำหนักสักประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลกรัมเนี่ยโอ้สบายมากเลยครับการบรรทุกเนี่ยนะครับถ้าอยากบรรทุกคนเพิ่มไปอีกสักคนหนึ่งก็ได้ครับแต่ว่าเบียดหน่อยแล้วกันนะครับตะแกรงหน้าตะแกรงหลังเนี่ยนะครับแข็งแรงครับสามารถบรรทุกของเพิ่มได้นะครับขี่เข้าไปร่องสวนปื๊ดนะครับเอาของลงเลยไม่ต้องทำการแบกเข้าไปเลยเห็นไหมครับสบายมากครับคุ้มพลังของเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี มีเกียร์เดินหน้าสาม speed เกียร์ถอยหลังหนึ่ง speed นะครับไม่ต้องบีบคลัตช์ไม่ต้องอะไรเลยเพราะว่าใช้ระบบคลัตช์แบบชนิดเกียร์ shifting gear training ครับซึ่งอันนี้นะครับเป็นขุมพลังที่ทำการออกแบบมาให้ทำการลากจูงได้ด้วยถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยได้ทำการออเดอร์สั่งติดตั้งหัวบอลขนาดสองนิ้วเพิ่มขึ้นหรือว่าซื้อรถพ่วงเพิ่มมาอีกคันหนึ่งเนี่ยก็จะสามารถเพิ่มศักยภาพในการลากจูงได้อีกถึงสองร้อยกิโลกรัมเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการลากพ่วงของรถ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้เลยนะครับทางช่องทาง YouTube ครับถ้าเพื่อนๆนะครับมีงบประมาณนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น บาทต้นๆเนี่ยนะครับบอกได้เลยครับตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เนี่ยตอบโจทย์ได้อย่างลงตัวเลยครับประเภทที่สองสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เคยขับคลาส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี มาแล้วเนี่ยนะครับและพร้อมที่ทำการ advance หรือขยับเพื่ออัปเกรดขึ้นไปเพื่อเน้นในการใช้งานการบรรทุกการลากจูงที่มีระดับเพิ่มขึ้นหรือมีพื้นที่สวนเกษตรที่กว้างขึ้นกว่าเดิมจนถึงปานกลางนะครับเนื้อที่มากหน่อยเนี่ยรวมไปถึงการบรรทุกคนตั้งแต่สองคนเลยนะครับที่นั่งอยู่บนตัวรถ ATV เนี่ยเพื่อไปทำงานด้วยกันนะครับอันนี้ผมขอแนะนำเลยให้ใช้เป็น ATV คลาส หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ซีซี หรือบางคนจะเรียกว่าคลาส สองร้อย ครับทั้งเครื่องยนต์ทั้งขนาดมิติตัวรถระบบกันสะเทือนรวมถึงการบรรทุกน้ำหนักต่างๆการลากจูงเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นนะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้การขับขี่เนี่ยสะดวกสบายการบรรทุกการลากจูงเนี่ยนะครับเหนือกว่าระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ขึ้นมาครับ อันเนี้ยนะครับถือว่าเป็นการอัปเกรดที่ดีขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับสำหรับเพื่อนๆที่มีงบประมาณประมาณ หกหมื่น ถึง แปดหมื่น บาทต้นๆเนี่ยคลาสสองร้อยเนี่ยตอบโจทย์ได้ทันทีเลยครับ ประเภทที่ สาม ในกลุ่มนี้ถือว่าเป็น professional ของรถ ATV ในคลาสนี้เลยนะครับ รถอาจจะมีตัวถังขนาดใหญ่ขึ้น มีซีซีมากขึ้นตั้งแต่ สามร้อย ถึง ห้าร้อยห้าสิบ ซีซี ใช้งานออฟโรดเต็มรูปแบบนะครับ บางท่านมีสวนเกษตรขนาดใหญ่ ร่องสวนกว้างพื้นที่มาก และมีเนินลาดชันสูงต่ำสลับกันไปนะครับ ลากจูง ลากพ่วงไปนะครับ โดยใช้กำลังงานของเครื่องตั้งแต่ระดับ สามร้อย ถึง ห้าร้อยห้าสิบ ซีซี ซึ่งมีการขับเคลื่อนแบบสี่ล้อ และมีเกียร์ slow ให้อุปกรณ์พิเศษอื่นๆอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอกไฟฟ้านะครับและแรงม้าแรงบิดที่เพิ่มขึ้น คุณสมบัติเหล่านี้มาพร้อมกับการปรับไม่ว่าจะเป็นกับสองคูณสองปรับสี่คูณสี่เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสก็คือกดปั๊บจะเรียกว่า shift on fly ครับ และมีอีกตัวหนึ่งคือ diff lock นะครับ ที่คนถามหากันมากเหลือเกิน ชื่อเต็มคือ Differential Pinion Gear Lock ครับ ซึ่งในอดีตจะมีในรถทหาร ปัจจุบันก็จะมีในรถออฟโรดทั่วไป ซึ่งอันนี้จะมีติดตั้งมาพร้อมกันเรียบร้อยเลยนะครับ ผมขอยืมคำบางคำนะครับมาใช้ก็คือว่าพลังพิเศษเนี่ยนะครับย่อมมากับความรับผิดชอบที่สูงส่งฉันใด แรงม้าและแรงบิดที่เพิ่มขึ้น ก็ย่อมมากับราคาที่สูงเพิ่มขึ้นฉันนั้นครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มี rate อยู่ในใจแล้วว่ามีงบประมาณตั้งแต่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทขึ้นไปนะครับสามร้อยถึงห้าร้อยซีซีเนี่ยได้เลยนะครับเอาละครับก็คงจะหายสงสัยนะครับและมีรถบางคันเนี่ยอยู่ในใจแล้วใช่ไหมครับพร้อมที่จะทำการซื้อหามาเพื่อใช้งานได้นะครับหรือยังมีคำถามเพิ่มเติมหรืออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ให้ถามมาทางเพจ K-Lion Motor ได้นะครับหรือจะผ่านช่องทางของ YouTube Channel ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ